สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake TT Esport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้เรามาอีกแล้ว วันนี้ครับมาเจอกับชุดน้ำตัวใหม่นะครับ ในแบรนด์ Corsair นะฮะตัวใหม่ยังไง นี่ฮะเขาใช้ชื่อเดิม H100i แต่มีคำว่า GTX อยู่ด้านหลัง ตัวนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นหม้อน้ำขนาด 2 ตอนนะครับตามซีรีส์เดิมเลย H100i นะครับจะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์แบบใหม่นะครับรวมถึง การตั้งค่าส่วนของปั๊มน้ำได้ด้วยนะครับโดยรุ่นที่แล้วเนี่ยจะมีการเซตค่าพัดลมแล้วก็ค่าของไฟอย่างเดียว โดยตัวนี้สามารถเซตในเรื่องของปั๊มแล้วก็เซตในเรื่องของพัดลมแล้วก็ไฟแสดงสถานะได้ นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากตัวกล่องกันตัวกล่องเนี่ยจะมาแบบคล้ายๆของเดิมเลยครับก็คือโทนสีดำแดง นะฮะด้านหน้าก็มีรูปตัวสินค้าอยู่ H100i GTX ตัวนี้ก็เป็นชื่อรุ่นเขียนบอกไว้นะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็มี Corsair Link แน่นอนใช้ Corsair Link เหมือนเดิมพัดลม2ตัวขนาด120มิลลิเมตรนะครับ ก็ ถัดออกมาตรงนี้ก็จะเขียนว่า Liquid Cooler นะครับระบบ All in One ก็คือ All in One เนี่ย ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับก็มีตัวบล็อก CPU ปั๊มรวมถึงหม้อน้ำอยู่ในตัวนะครับด้านข้างก็ ไม่มีอะไรมากมายก็เป็นชื่อรุ่นนะฮะทั้งสองฝั่ง ตรงนี้ก็จะมีบอกเรื่องของสเปคซ็อกเก็ตที่ใช้งานนะครับก็รองรับทั้ง Intel แล้วก็ AMD ก็ใช้ได้ทุกซ็อกเก็ตนะครับในปัจจุบันเลยนะฮะทั้งซ็อกเก็ต 2011 1155 1156 1150 1366 AMD ก็ AMD 2 AMD 3 FM1 FM2 นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้บอกสเปคอะไรมากมาย ก็จะบอกไว้ประมาณนี้ โอเคเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังครับก็จะมีพูดถึงเรื่องของพัดลมนะครับพัดลมเนี่ยจะเป็นในรุ่นของ SP 120L นะครับเป็นแบบ PWM ปรับรอบได้นั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของ ชุดระบายความร้อนนะครับที่เป็นปั๊ม CPU cooler นั่นเองก็จะมีปั๊มในตัวเป็นตัวหน้าสัมผัสแบบทองแดง หม้อน้ำเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับขนาด 240 มิลลิเมตรตรงนี้ก็เป็นเรื่องของขนาดนะครับ ก็ความกว้างของเขา 125 มิลลิเมตร ความสูงรวมกับการติดตั้งพัดลมแล้ว 55 มิลลิเมตรความสูงของ ตัวหม้อน้ำอย่างเดียวเนี่ยจะ 30 มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ความยาว ด้านหน้าถึงด้านหลัง 276 มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ด้านบนเขาจะเขียนไว้เมื่อเปรียบเทียบกับตัว cooler ของทาง Intel นะครับ ใช้ตัว CPU Core i7 3970X Overclock ไปที่4 GB ด้วยกันนะครับ Full Load 100% ตัว temp ที่ได้เนี่ย เขาบอก Intel Socket เนี่ย fail ไปเลยนะครับ ก็คือ Error ขึ้นจอฟ้าอารมณ์ประมาณนั้น ส่วนตัว H100i นะครับ GTX จะอยู่ที่ 64.85 องศาเซลเซียสนะครับ สเปคก็จะประมาณนี้ ด้านหลังก็จะมีเขียนบอกอีกว่าเป็น Corsair Link ทีนี้เดี๋ยวเราเปิดมาดูด้านในกัน ต้องบอกว่า ของเนี่ยค่อนข้างจะหนัก นะครับ เราก็เลยเอาของออกมาแล้ว ไม่งั้นจะถือกันไม่ไหว เปิดมาก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้ครับ1เล่ม พร้อมการติดตั้งส่วนต่างๆ ถ้าใครติดตั้งไม่เป็นก็เปิดดูนะครับ ส่วนของการติดตั้งนะครับ เขาจะมีชุดน็อตมาให้นะ เยอะแยะเลย นี่ มาให้ด้วย ก็รองรับทุกขาทุกซ็อกเก็ตทุกสล็อต จะมีเพจมาให้ด้วย อันนี้เป็นเพจของทาง AMD นะครับ ส่วนของทาง Intel เนี่ยเขาจะติดมาให้ที่ตัวบล็อกนะครับ ต่อมาสายเส้นนี้เป็นสาย Corsair Link ครับ ถัดออกมาก็เป็นพัดลมในรุ่นของ SP 120L เป็น กรอบดำใบสีเทา นี่ก็จะเป็นขาการติดตั้ง แต่นี้ผมประกอบไปแล้วเพราะว่าเพิ่งเอาทำการทดสอบมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้ากันนะฮะว่า จะหล่อขนาดไหน มาแล้วครับตัวสินค้า หน้าตาคล้ายของเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปคือ นี่ครับหลักๆเลย สายยางเขาครับ มีการ หุ้มสายถักมานะครับ สวยงามเลย และดูสวยงามขึ้นมากนะครับ พอมีสายถักตัวนี้เข้ามา มันทำให้ดูแบบพรีเมียมเลย ตัวหม้อน้ำครับ เป็นแบบอลูมิเนียม ฟินค่อนข้างจะถี่เลย ดูแข็งแรง แถบด้านข้างครับ จะมีโลโก้ Corsair อยู่เดี๋ยวหันด้านนี้ให้ดู เป็นสีเทา ตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เขาสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าในกล่องเนี่ยจะไม่ได้มีสีอื่นมาให้ นะฮะ น่าจะเป็นการที่ เราเลือกสีแล้วซื้อมานะครับ จะสามารถเปลี่ยนสีได้ ที่ผมเห็นเนี่ยจะมีสีฟ้ากับสีแดงนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นสีเทา สามารถแกะออกได้นะ นี่ จะออกมาลักษณะนี้ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ติดกลับไปก่อน สายยางก็ดูแล้วสายยางเป็นแบบสายถัก นี่ ต่อมาที่ตัวปั๊ม เรามาดูตัวปั๊มกัน นี่ฮะ อย่างที่บอกไว้ว่าขาของทาง Intel เขาจะมีติดมาให้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะมีซิลิโคนฉาบมาให้ด้วยนะ แต่ว่าเราทำการทดสอบไปแล้วมันเลยหายไปนะครับ จะเป็นหน้าสัมผัสแบบทองแดงนะฮะ สายยางครับ ปกติจะวางอยู่ข้างๆของตัว cooler ตัวบล็อกนะฮะ แต่นี้จะวางอยู่ด้านบนเลย หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเราติดตั้งแล้วเราจะปรับสายยางยังไง จะบิดยังไง ตัวนี้สามารถบิดได้ในตัวสายยางเองเลยนะ นี่ฮะ ตัวสายยางเขาจะสามารถบิดได้ที่ตัวของมัน ต่อมาตัวบล็อกครับ มีโลโก้ Corsair อยู่ ตรงนี้เวลาใช้งานเนี่ยจะมีไฟแสดงสถานะมาด้วย และสามารถเปลี่ยนสีตัวเพจเขาได้นะครับ ก็แงะออกมา ค่อนข้างจะแงะยากนิดนึง ตรงนี้นะ แถบด้านข้างก็จะไม่มีอะไรครับ นอกจากตัวฝั่งนี้ จะเป็นตัว Corsair Link นะครับสำหรับเชื่อม Corsair Link สายการเชื่อมต่อ จะมีส่วนของไฟเลี้ยงนะครับ ใช้แบบ 3 พิน และเชื่อมต่อของพัดลมนะครับ 4 พิน เป็นตัวเมีย 2 ชุดนะครับ พัดลม 2 ตัว โอเค ก็จะประมาณนี้กับการพรีวิวนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ ก็จะมีในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับ ที่ดูไฮโซขึ้นมากมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ของเนี่ยดูพรีเมียมมากขึ้น มีการเปลี่ยนแถบสีได้นะฮะ ตัวสายยางเป็นแบบสายถักสวยงาม หน้าตาบล็อกเปลี่ยนไป ส่วนเรื่องของการปรับเปลี่ยนสีโลโก้ก็เปลี่ยนได้เหมือนเดิม ปรับรอบพัดลมได้เหมือนเดิม และที่สำคัญเพิ่มมาคือปรับรอบของตัวปั๊มนะครับ สามารถปรับได้ ก็ดูดีกว่ารุ่นเดิมขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูพรีเมียมเลย โดยในรุ่นของ GTX เนี่ย เท่าที่ผมจำไม่ผิดจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นใหญ่ขนาดหม้อน้ำ2ตอน 140 มิลลิเมตรพัดลม 2 ตัว แล้วก็รุ่นเล็กที่เป็นตัว GT นะครับ เป็นในรุ่นของหม้อน้ำตอนเดียวนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้กับ Corsair H100i GTX นะฮะ ส่วนผล test แล้วก็รูปร่างหน้าตาของตัวซอฟต์แวร์กับการปรับตั้งค่าต่างๆ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www.compete-tv.com นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วยที่ facebook.com/completeproduction ครับสำหรับวันนี้ครับ ผมและทาง Complete TV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ